อ่าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ ผมจะมาสอนทำสายไฟนะครับ สายไฟเอ่อเหมือนดังในรูปภาพเนี่ยนะครับ ด้วยโปรแกรม Maya รีบทำกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสร้างเส้นในโหมด Polygon Polygon แล้วก็ตัวนี้ต่อแล้วครับ สร้างเส้น สร้างตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าจะดัดเป็นอย่างอื่นก็ดัดได้ แต่ผมจะทำแบบนี้ครับ ง่ายๆ ก่อนแล้วกัน พอเสร็จก็ ไปที่ Object Mode ตอนนี้คีย์ลัดผมไม่รู้เป็นอะไรกดไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องใช้ไอ้แบบนี้เอาแทนครับ ก็เลยต้องยากหน่อยนิดนึง ทำให้มันโผล่คอนิดนึง ออกมาอย่างนี้นะครับ สมมติปรับนิดนึง เราจะทำเป็นเหมือนเชือกนะครับ อ่ะ พอได้ที่แล้ว เราก็จะทำไอ้ เชือกที่มันวิ่งวิ่งวิ่งมากับสายที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Polygon แล้วก็คลิกใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้ออกมา แล้วก็เปิดพบ ไปที่หมวดหน้าเฟสครับ ลบมันออก ลบตรงนี้ออกให้หมด แล้วก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะครับ ไปที่ คลิกแบบนี้ ก็มาที่ ตัวนี้ต่อนะครับ ไอ้ตัวนี้เหลือน้อยๆก็ได้ครับ สักสิบ ส่วนแคปให้เหลือศูนย์ครับ หลังจากนั้นทำการ Copy ครับ เอ่อ คลิกใส่ครั้งหนึ่งแล้ว Ctrl D เฮ้ย กดผิดครับ Ctrl D ครับ แล้วก็ลากออกมาแบบนี้ อ่ะ ผิด Shift รวบ แล้วก็ Ctrl D ครับ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้มาเป็นสองตัว จากนั้นก็ Compile นะครับ เอ่อ Compile รวมเข้าเป็นชิ้นเดียวกัน โอเคครับ Compile แล้ว พอ Compile จุด Pivot ไอจุดตรงกลางมันมักจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เวลาจะต้องการถ้าจะตั้งจุดให้กดคำว่า insert แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเอามาไว้ตรงกลาง ตรงกลางเปลี่ยนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น ให้มันอยู่เท่าที่กลางได้ โอเคครับ แล้วก็มาหมด เมื่อได้กลางแล้ว คิดว่ากลางแล้วเราก็ สเกลครับ โอ้ กดคีย์ลัดไม่ได้ลืม สเกลมันให้น้อยลงนิดนึง เอ่อ แล้วก็หมุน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  หรือว่าจะตั้งตรงนี้ให้เป็น เก้าสิบ เลยก็ได้นะครับ มันจะได้เป๊ะ หลังจากนั้นก็ move move ไปตรงที่จุดเริ่มต้นที่เราสร้างเส้นตัวนี้ครับ ให้มันอยู่ที่จุดเริ่มต้น เพราะว่าเราจะทำให้มันวิ่ง วิ่งไปตามเส้นที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ตั้งเส้นให้ตรง โอเค พอคิดว่าตรงแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอสเกลสักนิดหนึ่งมันใหญ่เกิน โอเคครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่งเพื่อ extrude extrude จากตัวนี้ออกมาให้มันไปตามเส้นนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ชิปค้างไว้แล้วก็มาคลิกตัวนี้ต่อนะครับ ไปที่คำสั่ง edit mesh แล้วก็ extrude แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ แล้วก็ extrude ออกมาเลยครับ สังเกตว่า จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ มันจะมาจุดสุดท้ายของเส้นตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันมันมีอยู่ระดับ ตัวนี้ครับ division อยู่ที่หนึ่ง ถ้าเราเพิ่มขึ้นเป็นห้า มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นห้า แต่ตอนนี้ผมจะเอาสัก ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ งั้นเอาขอเป็น สามสิบ แล้วกัน สามสิบ จะได้รู้ละเอียดนิดนึงครับ พอได้แล้ว ลองใส่สมมติดูนะครับ ใส่สมมติปุ๊บ กดสาม โอเค สวย ถือว่าพอใช้ได้ครับ กดหนึ่งกลับมา เราจะแก้ลบตรงนี้มันเพี้ยนครับ สายไฟมันต้องเป็นรู แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่ง พอแก้เสร็จก็ลองกด สมมติดูนะครับ กดสมมติหรือกดกดสาม โอเคครับ พอได้แบบนี้เราต้องการให้ สายทั้งสี่สายให้มันมันให้มันแบบเป็นเกลียวเป็นเกลียวนะครับ ก็เข้าคำสั่งนี้แล้วก็ มาตรงที่ เอ๊ะ ผมลืมได้ไง เนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่าทวินนะครับ ตั้งทวินตรงนี้ให้เป็นสัก เอ่อ สัก สองพัน มันจะเป็นเกลียวหมุนแบบนี้เลยครับ ผมเอา สองพัน ก็พอนะครับ ถ้าใครต้องการแบบ เกลียวกว่านี้ก็จัดหนักๆไปเลยครับ สัก ห้าพัน แล้วลองกด สามดูครับ สมมติ เส้นมันก็จะออกมาได้ประมาณนี้ครับ ก็จะสวย โอเคครับ ก็มี tutorial ที่จะสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม